กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ WowCartoon Special ค่ะ และอีกหนึ่งค่ายนะคะที่กำลังรอคุณผู้ชมอยู่นั่นก็คือค่าย Let's Comic นั่นเองค่ะ ซึ่งค่ายนี้นะคะถ้าเปรียบได้กับค่ายเพลง ก็จะเป็นค่ายเพลงที่ค่อนข้างอินดี้หน่อยค่ะ แต่ว่าทำไมอินดี้แล้วยังได้รางวัลไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
ก็สวัสดีครับผมชื่อบก.สันครับผมก็ชื่อจริงว่าธัญลักษณ์เตชะศรีสุธีครับผมก็ ทำเป็นบรรณาธิการหนังสือ Let's Comic ครับ รางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่จัดขึ้นโดยประเทศญี่ปุ่นครับผมก็มีชื่อว่า International Manga Award ผมก็เป็นรางวัลที่จะมีหลายๆประเทศส่งผลงานเข้ามาก็ปีล่าสุดก็มีหลายสิบประเทศ กับผลงานทั้งหมดประมาณ140กว่าเรื่องครับผมแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่5ครับเคยมีคนไทยได้รางวัลนี้มาพอสมควรเหมือนกันครับผมแล้วก็ของ Let's Comic จะได้มา2ปีติดกันแล้วครับผมแต่ว่าปีก่อนจะเป็นรางวัลชมเชยปีนี้จะได้เป็นรางวัลรองชนะเลิศ
ก็เมื่อปีก่อนปีที่แล้วได้รางวัลที่งาน Manga International Manga Award ครับ ได้ รางวัล Bronze Award ครับ เรื่องที่ส่งไปคือ Pandora Book ครับกับค่าย Let's Comic ครับ
มันคือรางวัล International Manga Award ครับ ครั้งที่ 5 ก็จะมีคนไทยได้รางวัลนี้ไป 2 คนแล้วที่ เฮ้ยจริงๆก็หลายคน แต่ <laughs> มันจะมี 2 คนที่ได้เหรียญเงิน เหมือนว่าถ้วยเงินกับถ้วยทองที่จะได้ไปญี่ปุ่นนะก็คือพี่ต้นกับพี่ดวง แล้วผมก็ได้รางวัลถ้วยเงินคือ Silver Award ครับผม
ก็โดยส่วนตัวผม มันก็ไม่กล้ารับประกันว่ารางวัลจะการันตีคุณภาพได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมแต่ผมดีใจที่ผมได้รางวัลผมเห็นว่ารางวัลมันคือการที่คนเขามองเห็นเราอะครับเหมือนกับว่าเขาได้เห็นว่า เหมือนกับผลงานของเราอะมีเหมือนกับมีคุณค่าพอที่เขาจะ ให้รางวัลซึ่งรางวัลเนี่ยมันนอกจากการที่จะ หมายถึงคุณภาพแล้วมันยังหมายถึงผมเรียกว่าการที่เราได้มี connection กับเขาเงี้ยเราจะได้ พอมีคนเห็นเราก็จะได้เปิดโอกาสได้สื่อสารกันได้ร่วมงานกันมันเหมือนกับการได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันต่อไปด้วยในอนาคตครับเพราะอย่างที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ได้ไปเจอนักวาดการ์ตูนคนอื่นๆที่ได้รางวัลได้ไปเจออะไรแปลกๆใหม่ๆผมเชื่อว่ามันเอามาใช้ในการทำงานได้ต่อไปครับผม ในปีต่อๆไปเอาจริงๆผมว่าพอสำนักพิมพ์เราได้ติดๆกันเนี่ย <laughs> ปีหน้าจะไม่ได้ก็ได้เพราะเขาเริ่มเบื่อชื่อเราแล้วอะไรอย่างนั้นแต่ก็ความจริงก็คาดหวังครับคือเอาจริงมันก็เรื่องส่วนตัวด้วยคือผมแบบวันที่ผมกับสะอาดไป รับรางวัลกับเขาเนี่ยคือผมกับพวกเขานี่เฮฮากันมากก็เลยแบบว่าถ้าเกิดได้กลับไป เจอเขาอีกครั้งนึงก็คงสนุกดี <laughs> อะไรอย่างนั้นแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากทำให้ได้ก็คือว่าผมเชื่อว่าเหตุที่การ์ตูนญี่ปุ่น เขา เข้มแข็งขนาดนี้เพราะว่าเขาสามารถที่จะเผยแพร่ออกไปนอกประเทศได้เขาสามารถสร้างวัฒนธรรมให้บูมใน ในประเทศอื่นๆได้นั่นก็คือมันทำให้ยอดขาย ทำให้เรื่องของ สินค้าอะไรพวกนี้ครับมันสามารถต่อยอดได้เยอะมากนอกจากในประเทศเราก็ยังในนอกประเทศในต่างประเทศอีกด้วยแล้วก็ยัง สามารถทำพิพิธภัณฑ์ทำอะไรได้อีกมากมายผมเชื่อว่าการที่เราได้ออกไปทำอะไรต่างประเทศมันก็ทำให้วิสัยทัศน์เรา เยอะขึ้นมาก ด้วยแล้วก็ทำให้ผมว่ามันก็มีผลนะคือคนไทยเห็นว่าแบบว่า <laughs> เมืองนอกยอมรับอะไรเงี้ยมันก็มีผลที่ทำให้แบบว่า การ์ตูนในประเทศเราก็ดูดีขึ้นด้วยระดับหนึ่งครับผม
นี่ถามจากดวงมาครับดวงได้ไปรับรางวัลที่ญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าการ์ตูนคนไทยมันมีความเป็น หลากหลายคือไม่จำกัดว่าต้องเนื้อเรื่องเป็นในไทยมากอะไรเงี้ยแล้วดูว่าการ์ตูนเนี้ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนอย่างการ์ตูนแพนโดล่าเนี่ยมันมีจุดที่เหมือนว่าเด่นๆคือมันว่าเป็นนักเขียนไทยวาดการ์ตูนสไตล์อเมริกามีความเป็น Manga นิดนึงคือเหมือนว่ารวมๆแต่คือมัน มีจุดขายอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องสั้นอะไรเงี้ยมันจะมีกิมมิคของมันแต่ละตอนนะ
คือผมไม่หวังเอาจริงๆคือผมไม่หวังว่าจะได้เลยมันจะมีคือตอนไปเซ็นเอกสารกับบก.ครับ ผมก็เซ็นไปแบบ ว่ามันไม่มีทางหรอกบก.ครับบก.ญี่ปุ่นคงอ่านแล้วแบบอะไรของมันว่าอะไรเงี้ยเพราะ ว่างาน International Manga Award เนี่ยเขาเริ่มต้นโดยการคัดเลือกโดยให้ส่งเรื่องย่อเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วก็จะมีรวมเล่มเป็นภาษาไทยไปให้เขาดู โดยที่เขายังไม่แปลเขาจะดูเรื่องย่อกับภาพในหนังสือก่อน ซึ่งภาพของผมอะครับ มันก็รู้ๆกันอยู่ ว่ามันแบบ มันอาจจะไม่ถึงมันห่างชั้นกับญี่ปุ่นมากหรือว่าผู้เข้าประกวดคนอื่นๆมากผมก็เลยแบบว่าถ้าจะสู้กันด้วยเรื่องภาพอย่างเงี้ย มันลำบากที่จะไปสู้กับเขาแล้วผมก็เป็นงานเขียนที่ ใช้ภาษาเยอะครับ เหมือนว่าภาษาเป็นตัวช่วยส่งเสริมงานเขียนผมเยอะครับผมก็เลย คิดว่าไม่มีทางได้ชัวร์แบบว่าไปแบบมั่นใจเลยว่ากูไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าปรากฏว่า งานภาพบางอย่างครับมันสามารถสื่อสารกับเขาได้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่า เล่มนี้ครับมันมีการพูดถึงญี่ปุ่นเยอะโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจครับจะมี แข่งกินหรือว่าเตะบอลแข่งกับญี่ปุ่นหรือว่าป้าที่เปิดร้านเช่าการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะเชื่อกับคนญี่ปุ่นได้
ไม่เชื่อครับการ์ตูนอย่างผมไม่มีทางได้รางวัลครับแล้วก็ไม่หวังรางวัลด้วยครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่แบบ แนว dark side เอาวาดเอาใจตัวเองครับคือมันไม่ใช่การ์ตูนประกวดครับมันการ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนที่บอกว่าเป็นการ์ตูนเด็กดีอะไรทั้งหนาเป็นการ์ตูนที่แบบอาจจะบอกว่า เป็นแนว หนังแอคชั่น สู้กันเลือดสาดแต่จริงๆอ่ะคือเนื้อหาจริงๆอ่ะคือมันมีแง่ดีฮะแต่คือเหมือนว่าแต่ภาพที่มันออกไปมันออกไปแบบแนว dark นั่นเอง
ครับก็อันนี้เท่าที่ไปคุยเลยนะครับเพราะอันนี้ผมตามนักเขียนไปรับรางวัลด้วยครับผมก็คือ การ์ตูนของ Let's ที่ได้รางวัลครั้งนี้คือว่า คนอ่านคนญี่ปุ่นเขาอ่านแล้วเขารู้สึก สนุกกับมันนะครับก็คือว่า ของถ้าเกิดเราเทียบกันดูการ์ตูนที่ได้รางวัลของประเทศอื่นจะวาดสวยมากครับผมอย่างประเทศจีน มันจะมีจีนมีไต้หวันแล้วก็จะมีคนสเปนนะครับผม ก็ของคนอื่นก็จะวาดเก่งมากแบบว่าเนี้ยบระดับอินเตอร์นะครับแต่ของคุณสะอาดนะครับของคนไทยเราจะลายเส้นก็จะแบบเหมือนกับว่าเหมือนไม่ใช่ว่าไม่สวยนะแต่ก็แบบอาจจะดูดิบๆหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนแบบเพื่อนๆวาดอ่านกันเองอะไรเงี้ยครับผม ก็คนญี่ปุ่นเขาบอกมีอยู่คนหนึ่งเขาพูดน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าเนี่ยผมไม่อยากให้คุณสะอาดเนี่ยวาดเก่งกว่านี้อีกแล้ววาดแบบว่าวาดได้แค่เนี้ยแบบว่าวาดแค่เนี้ยพอแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเพราะเขารู้สึกว่า มันตอบโจทย์มันสามารถเล่าได้สนุกที่สุดอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือ ผมรู้สึกว่าวัฒนธรรมการ์ตูนญี่ปุ่น ในการ์ตูนของสะอาดมันสื่อออกมาค่อนข้างเข้มข้นก็คือในการ์ตูนสะอาดมันจะมีการพูดถึง ร้านเช่าการ์ตูนอะไรครับเหมือนกับว่าคุณป้าที่แบบเปิดร้านเช่าการ์ตูนหรือแบบ พูดถึงมันจะมีอะไรกับฟุตบอลไทยที่แบบว่าไปแข่งกับฟุตบอลญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นอยากไปบอลโลกอะไรประมาณนั้นคือมันทำให้คนอ่านที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาก็อินได้ด้วยอะไรประมาณนั้นครับ
เพราะว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะเขียนการ์ตูนให้ได้รางวัลด้วยครับเพราะว่า มันหวังยากครับ มันเป็นการจะได้รางวัลมันต้องหวังพึ่งอะไรหลายๆอย่างเรื่องรสนิยมของกรรมการหรือของคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับเป้าผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวเองมากกว่าว่าเนี่ยเราอยากจะทำงานให้ดีอะไรเงี้ยครับการได้รางวัลก็เป็นเหมือน สึกเป็นเหมือนโชค เป็นผลพลอยได้ที่เราทำงานมากกว่าประมาณนั้น
โอ้เปลี่ยนแปลงมาก <laughs> พอได้มาปุ๊บ อย่างแรกคือได้เป็นบก.นิตยสารของSOS Comic เลย ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะเดียวกันนะ ซึ่งทางได้รางวัลปุ๊บ แล้วก็มีทางเนชั่นก็ติดต่อมาว่า ลองมาทำหน้าที่บก.การ์ตูนไทยไหมอะไรเงี้ยเผื่อว่าเป็นเหมือนว่าโชคสองชั้นเลย ก็ได้รับเกียรติได้ทั้งดีใจทั้งได้รางวัลแล้วก็ดีใจที่ได้มาทำงานตรงนี้ เหมือนว่า เป็นความฝันสูงสุดมั้งของนักเขียนการ์ตูนอะไรเงี้ย
อยากให้ อึดๆหน่อยครับเพราะว่าการ์ตูนมันเป็นงานที่เหนื่อยครับ แล้วก็รู้สึก คือผมรู้สึกว่าเด็กยุคใหม่สมมติยุคผมอย่างเงี้ยจะมีหลายคนที่ สมมติเล่นอูคูเลเล่อย่างเงี้ยครับก็จะเล่นเร็วแล้วก็เลิกเร็วอะไรเงี้ยครับเหมือนว่าเขาไม่ค่อยเขาถ้าเขาเจออะไรหงุดหงิดเขาก็จะเลิก ก็อยากให้น้องที่รู้สึกหงุดหงิดอะไรกับการ์ตูนหรือว่าเรารู้สึกไม่พอใจโดนเพื่อนด่านิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้พยายามต่อไป อยากให้ ผมพูดวนแล้ว <laughs> อยากให้มีความอดทนในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะว่าการเจอเรื่องไม่พอใจมันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมก็ผมรู้สึกว่าที่ผมมาได้ทุกวันเนี่ยมันเป็นเพราะความอึดล้วนๆเลยครับ
จากเทปก่อนนะฮะที่บอกว่า Demonic เล่ม 9 จะออกปีนี้ครับ ก็ จะทำให้ได้ครับ <laughs> แล้วก็เหมือนว่าติดตามงาน ทางด้านบก.ส่วนของบก.คือ SS Comic ด้วยนะครับ ก็จะมีการ์ตูนที่หมุนเวียน ปีนึงจะมี 6 เล่มนะครับก็ติดตามด้วย แล้วก็มีการ์ตูนสั้นที่ไปเขียนกับค่ายเลดอะไรด้วยครับ ก็คือจะมีงานหลาย ๆ แบบนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมว่า การ์ตูนไทยก็ต้องสนับสนุนการ์ตูนไทยด้วยกันครับ มันจะได้ไปตลาดนอกบ้างครับผม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานของนักวาดการ์ตูนไทยที่คว้ารางวัลมาได้ค่ะ เรานะคะที่เป็นแฟนการ์ตูนไทยก็ต้องคอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยลุ้นคอยเชียร์กันต่อไปค่ะว่า ในปีหน้าและปีต่อๆไปเนี่ยใครจะได้รางวัลมา ส่วนเรานะคะก็ต้องคอยอุดหนุนผลงานของเขากันสักนิดนึงค่ะ จะได้มีการ์ตูนไทยอ่านกันนานๆ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสงกรานต์ค่ะ ใครที่เล่นน้ำในกรุงเทพนะคะ ก็ระวังจะเป็นหวัดค่ะ ส่วนใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ มีความสุขกับวันสงกรานต์เล่นน้ำกันอย่างถูกวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ซวงและพี่ๆทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย